เออเออเออ มา เท้าอยู่ไกลมองไม่เห็น โอเค
ยังไม่เลิกฮะ
มันยังไม่พอ โอเคครับโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเราเห็นท่านแล้ว
อ่าปรบมือกับสีเหลืองหน่อยเร็วเยี่ยมมากเลยฮะ
ต่อไปสีแสดส้ม
โอ้โหและสีแสดส่งคนเรียบร้อยมาเต้นจะได้เรื่องป่ะเนี่ย
ครับ อาจารย์เรวัตตัดห้าคะแนนถุงเท้าม้วนนะครับ
เห็นชัดเลยครับถ่ายรูปไปแล้ว
พร้อมครับสีแสดส้ม one two call อ้าว อ้าว
น่าส่งไปอยู่ฮาวายนะระบำหน้าท้อง
อ่า อันนี้เป็นท่าวอร์มก่อนลงหม้อต้มนะฮะ โอเคครับเราเห็นท่านแล้วเอายังไม่จบยังไม่จบ อันนี้เป็นท่าโดนถอนขนออกนะ ต่อไปไวโอเลตเอ้ยสีม่วงครับ
อ้าวสีม่วง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นสีม่วงขอกรณีพิเศษหน่อยสีม่วง ไอ้ผู้ชายมาข้างหน้านิดหนึ่งอยากเห็นคนตีกลอง
นี่ครับนักกีฬาวอลเล่ครับที่เห็นว่าเท่ๆหล่อๆดูครับวันนี้ นี่คือตัวตนที่แท้จริงของเขา
นุ่งกางเกงหนีน้ำ นี่ถ้าอาจารย์ไพศาลเห็นก็เอาหัวซุก เราอะโรงเรียนเราชนะครับโรงเรียนเราชนะวอลเลย์บอล เอาพร้อม เออ เวลาเรียนแม่งหลับอย่างเดียว โอ้โห ไอ้คู่นี้มันน่าเป็นคู่มั่นกันเนอะ
นี่แหละเขาเรียกว่าผลของการซ้อมหนักอาการทางสมองจะแสดงออกมาเนี่ย
เออดูการเขินดูการเขิน เออเก่าแล้วเริ่มเก่าแล้ว ยังไม่จบ
ยังไม่จบเอาไปต่อ
เอาให้จบเอาให้จบ อ๋อ อ๋อมีจำจึกจำจึกอีก เฮ้ยครูขอท่านี้ไปใช้ที่บ้านหน่อยนะ เดี๋ยวกลับบ้านไปเจอหน้าเมียครูจะเต้นแบบนี้เหรอวะ โอ้โห
โอ้โหสุดยอดนะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
มาสีเขียว
Lady and gentlemen ต่อไปเป็นทีมสีเขียวสะอื้น พร้อม สาม แล้วอะไรต่อ
ห้า
ห้า
พร้อมแล้วไปเลยครับสีเขียว
เฮ้ยผู้หญิงก็ตีกลองเหมือนกันนะสีเนี้ย ผู้ชายเต้น เดี๋ยวนี้มันตีกลองตั้งแต่มหนึ่งแล้ว จบข่าวโอ้ย พี่น้องครับ ขออภัยพี่น้อง ไม่มีคำบรรยายครับ จำได้ไหมปีที่แล้วเต้นแบบเนี้ยครูอาจารย์ในวัดเสียงเกงวอร์มไปตัวหนึ่ง หลังจากที่ให้เกงวอร์มมันไปมันมาเรียนสี่สามเดือน แล้วมันก็ออกโรงเรียน <laughs> อ้าวสีแดง เออ โอ้สีนี้มันอนุรักษ์ตุ๊ดด้วยเลยนี่หว่า อยากเห็นประธานสีนะ เอาเลยค่ะ โอ้เห็นแว่นแล้วหน้าตบเนอะ อ้าวอ้าวเออเออ
ว้าวโอ้โห
โอ้ว้าว
โอ้โห
ไปอีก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 ลูกไปอีกนะไปอีกเออ
เออ
อ๋อนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ลืมบอกไปว่าตอนนี้กำลังถ่ายทอดสด นักกีฬาวอลเลย์บอลหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เลย
กูว่าแล้ว ไอ้พวกเก็บกดนี่เอง สาธุถ้าบุญจริงๆขออาจารย์อัดเป็นบ้างเถอะ มันเรียบร้อยแล้วเกินอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยหนูหนูเดี๋ยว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 ฟังครู ต่อไปเธอจะเป็นแชมป์ต่อไปนี้ถ้าแข่งวอลเลย์บอลเมื่อไหร่ก่อนลงสนามมึงเต้นแบบนี้ทั้งทีม ต่อไปครับสี
ฟ้า
ฟ้า มามาทางนี้เลยมาทางนี้เลย มองไม่เห็นมันไกลยกกองมาได้
โอ้โห มารยาทงามตั้งแต่วันแรกถึงวันสุดท้ายเลยครับสีฟ้า
ครับ โอ้โหไหว ไหวไม่ยอมหยุดโอ้โห ไหวไม่รู้จะจบไหวไม่รู้จะพอ กราบอีกต่างหาก อยู่บ้านจะได้ไหว้พ่อไหว้แม่ไหมเนี่ย พร้อม อ้าวอ้าวเออ นั่นนั่น เฮ้ยมีขึ้นมีขึ้น อ๋อมีขึ้นมีขึ้นไอ้มึงอย่าขึ้นนะพังนะมึงนะ โอ้โห กูเห็นมันเต้นทานในกลางสนามตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
นักกีฬาวอลเลย์เขาเหรอ
วาบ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 อาบอาบอ้าววาบ วาบ โอ้ โอ้โห ยังยังอีกนิดนึงอีกนิดนึง อ่ะอ่ะ อันนี้มันท่าอะไรวะ อ๋อถอนหญ้าถอนหญ้า
โอ้ เอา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 
เป็นไงจ๊ะหนู
ก็นี่ครับ
เด็กก็มีความสุขแล้ว
ผมเพิ่งรู้ว่านักวอลเลย์ก็แย่กันหลายคนเหมือนกัน
ปีนี้เป็นปีที่คุณครูอยู่กับเราเยอะมากที่สุดในรอบ